พยายามหาทางวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉันพยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักทีแต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ทุกๆคนอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ มีความหมาย ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงล่ะ อันนี้เราได้ยินแบบต้นฉบับก็คือเป็นเพลงหนึ่งในละครเรื่องนี้ที่เราเอามานะคะแต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมอะ
ถูกต้อง ครับผม นะฮะ
ก็ชื่นใจดีครับ
ชื่นใจ
อีกสามคนพูดได้ไหมคะ
แต่ผมแปลกใจทำไมก็ถึงต้องปิดหน้าอย่างนี้ไว้ตลอดเอาออกไม่ได้
อย่าบอกนะคะว่ามีแต่ลูกกระตาแล้วตรงนี้แบนหมดเลยอะ ไม่มีใช่ไหมไม่มีหมวกไม่มีปาก
เคยเปิดหน้าแล้วขายไม่ได้ครับปิดหน้าดีกว่า
อ๋อ ก็เลยปิดหน้าเลย ชุดใหม่เป็นไงมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้เราก็มีเพลงใหม่ล่าสุดครับผมเป็นเพลงเร็วชื่อว่าแตกต่างเหมือนกันครับก็เป็นเพลงสนุกๆใครเคยได้ฟังหรือยังครับแตกต่างเหมือนกัน
เฮ้ยนู่นทางโน้นทางโน้น
ก็หาฟังกันได้ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีซิงเกิลใหม่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่บอกดีกว่าเป็นยังไงไม่มี
เขาจะ อุบอิบไว้เป็นดอกจันละอะไรคะดอกจัน ต้องมีดอกจันไม่ใช่กดดอกจันเบอร์แล้วไม่โทรออก
ต้องโทรด้วยนะ
ต้องโทรออกด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณเกสโนวา
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
มากครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณหนุ่มคะตอนนี้ 14 คนของเรานี่เป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยแล้วฮะจะเชิญเขาออกมาเลยไหมฮะ
เราให้เจอกัน 14 คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้างั้นนะฮะขอเชิญทั้ง 14 ท่านด้านหน้าเวทีเลยนะครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็โสดโสดอยู่ที่นี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาลอยลอยเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสด
14 คนทั้งหมดอยู่กับเราแล้วนะคะคุณหนุ่มคะผลเป็นไงคะ
ครับ รอบนี้เราจะคัดเหลือ5 คน
5 คน
5 คนนะฮะถ้าเกิดใครไม่พอใจอะไรก็ไปด่าคณะกรรมการเอาเอง ผมอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะฮะผมประกาศชื่อใครคนนั้นเดินมาข้างหน้านะครับเริ่มจาก คุณ กันนิกา คนต่อไปได้แก่ หมายเลข13น้องบีมกมลพร หมายเลขต่อไปได้แก่ หมายเลข4นะฮะน้องแคทปิยธิดา เหลืออีก2เท่านั้นหมายเลขที่ได้เข้ารอบนะฮะได้แก่หมายเลข 5นะครับน้องฝน พิชนี และคนสุดท้ายที่ได้เข้ารอบ เกินความคาดหมายผมยังงงเลย หมายเลข ใครครับ
อะไรคะ หมายเลขอะไร
หมายเลข 2นะครับ
หมายเลขอะไร
โอเค
และส่วน9ท่านนะคะที่ไม่ได้เข้ารอบขอบคุณมากๆค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ เชิญทางนี้นะฮะ
เชิญเลยค่ะเชิญทางนู้นเลยนะคะเชิญเลยค่ะอันนี้คือโฉมหน้าผู้ที่เข้ารอบมา5คนสุดท้ายแต่อย่างนี้ค่ะการประกวดของเราจะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้าไม่มีคำถามที่สอบทดสอบปฏิภาณและไหวพริบ
ขอบคุณครับ ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
สักนิดหนึ่งไหมคะน้องมินคะขอคำถามหนึ่งคำถามเลยนะคะ
น้องมินเชิญครับ เชิญนี้เลยฮะเชิญเลยครับ
มินขอถามว่าทำไมถึงอยากเป็นซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะคะ
ทำไมถึงอยากเป็นซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ
หมายเลข6ก่อนเลยค่ะ
เพราะสวยค่ะ
อะไรนะฮะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองค่ะ
โอเคอ่ะต่อไปฮะ
ค่ะทางนี้สวยใช่ไหมคะทางนี้ก็ขอแบลที่สุดละกันค่ะ
แบลที่สุด โอเคแบลที่สุด
เพราะว่าฉันแบ๊วฉันเลยมาประกวดซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ เอามาค่ะ
โอเคอ่ะต่อไปครับ
ค่ะเพราะว่าพอดูเรื่องซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะเรามีความรู้สึกเหมือนเป็น ห่านในเรื่องอะค่ะก็คือผู้หญิงทุกคนก็มีความฝันที่จะได้เป็นเจ้าหญิงได้เป็นอย่างคนที่เราแบบอยากเป็นถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสตรงนั้นแต่ถ้าสักวันหนึ่งเราจะมีความสามารถที่จะทำตรงนั้นได้ก็อยากจะทำค่ะเพื่อทำให้เรามีความ
ตอบดีมากนะคะพี่หนุ่มค่ะตอบดีมากค่ะ
ครับ เชิญครับ
ก็อยากนั่งอยู่ใจพี่เป้ค่ะ
มั่นคงมั่นคงเด็ดเดี่ยวมีอะไรไหมฉันบินมาเพื่อเจอพี่เป้
ใช่ค่ะ
อย่างอื่นฉันไม่แคร์เชิญค่ะหมายเลข 2ลูก
ต่อไปครับเชิญ
พี่หนุ่มทิ่มหน้าน้องเลยค่ะ
เหตุเพราะที่อยากเป็นซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะก็เพราะว่าเท้าใหญ่อะหาใส่ยาก รองเท้าแตะเหมาะที่สุดค่ะ แต่ความในของซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะก็คือรองเท้าเราอาจจะไม่หรูเลิศ เท่ากับชุดเท่ากับองค์ประกอบภายนอกแต่ใจเราขอให้มั่นใจแล้วก็ เข้มแข็ง มัธยัสถ์ ตามหลักเศรษฐกิจแบบพอเพียงค่ะ
แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกทุกๆท่านนะฮะทั้ง5ท่านที่เข้ารอบมานะครับว่าคำถามเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบ
พูดอย่างนี้ก็สวยสิคะเขาอุตส่าห์กลั่นกรองมาจะตายแล้วทำมาตั้งแต่ต้นมันเสียตรงเนี้ย
เดี๋ยว ความจริงแล้วความสำคัญของการประกวดวันนี้นะฮะอยู่ที่ตรงนี้ครับ
เชิญค่ะ พี่เป้ถือรองเท้ามาทำไมคะ
มาให้ลองครับผม
หมายความว่า
ใครที่ใส่ได้เนี่ยฮะ
คนที่ใส่ได้รองเท้าคู่นี้ถึงจะได้เป็นซินเดอเรลล่าของเราคืนนี้
แน่นอน แล้วเบอร์นี้อยากจะบอกว่าเป็นเบอร์ของ คุณมินพิชยา
เป็นเบอร์ของนางเอกด้วย
เป็นรองเท้าของน้องมินคู่จริงตัวจริงเสียงจริงเบอร์จริงๆ
ครับ
ใครใส่ได้ได้เป็นซินเดอเรลล่าของเราในวันนี้ไปเลย
เอางี้ เดี๋ยวเราจะให้คุณเป้นะฮะเป็นเจ้าชายของเราให้เป็นคนลองใส่ให้นะครับอ่ะเชิญครับเก้าอี้มาเลย นะฮะเชิญครับ
อยากให้ใครใส่คะ
อยากให้ใครใส่ครับ
เอาไว้ไหนใส่ก่อนดีคะ
โอเคตามนั้นฮะ
เอาไปเลย
เอาหมายเลข2มาก่อนเลยหมายเลข2มาก่อนเลย